ซื้อขนมไทยไปชิมกันเนาะ เอานะ
อะไรกินอะไร
เนี่ย
ขนมไทย
ใช่
ทับทิมได้ลูกชิดค่ะ ลูกชิดน้ำมันชันข้าวเหนียวดำถั่วแดง
อันนี้เปียกปูนเหรอคะ
อันนี้เปียกปูนใบเตยค่ะ
อันนี้อันหนึ่ง
ด้านล่าง
ค่ะอันนี้ล่ะคะ
สาคูค่ะ
สาคูอันนี้อันหนึ่ง และอันนี้คะ
อันนี้เผือกค่ะ
อันนี้อันหนึ่ง อีกอันหนึ่งเอาอะไรดีอ่ะ
อันนี้เป็นมะพร้าวอ่อนนะ
ลองโอเคมะพร้าวอ่อนโอเคค่ะ
เจ๊ซื้ออะไร
ชื่อขนม
อยู่ที่ไหนเนี่ย
งานครัวคุณต๋อยยกทัพ
ครัวคุณต๋อยยกทัพนี่
โอเค
ซื้อขนมไทยตะโก้ นี่นะครับทับทิมกรอบน้ำกระเจี๊ยบนะครับ
ไหน
นี่
โอ้โหทับทิมเน้นๆ
อย่างนี้เลยนะครับคำใหญ่ๆโตๆ อร่อย
โอ้โห
นี่ ที่พรตะโกตะโก้ ครัวคุณต๋อยยกนะครับ เซ็นทรัลพลาซ่าระยองนะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่20ด้วยกันนี่ มีหลากหลายเลยนะ เยอะแยะเลยให้เลือกแบบนี้เลย
อันนี้มะพร้าวอ่อน อันนี้เผือกค่ะ อันนี้สาคูค่ะเปียกปูนใบเตย ลูกชิ้นน้ำมันชันข้าวเหนียวดำถั่วแดงทับทิมกรอบน้ำกระเจี๊ยบค่ะ
ขายยังไงครับ
4 ชิ้น100 บาทค่ะ
4 ชิ้น 100
หน้าได้ค่ะ
คละหน้าได้จะเอาแบบไหนคละได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
แบบนี้เลย อร่อยจริงๆ
อันนี้แม่ค้ามาจากไหนเนี่ย
มาจากดอนเมืองค่ะสะพานใหม่ดอนเมืองค่ะ
โอ้ยสะพานใหม่ดอนเมืองยกทัพมาระยองเลยโอเค